เจียวน้ำมันหมูค่ะ ใครชอบกินกากหมูยกมือขึ้น มาดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ โอ้เดี๋ยว คือปกติเนี่ยไปเราจะใส่เกลือนะ ใส่เกลือเล็กน้อย แต่ยังไงก็เค็มอ่ะ แต่วันนี้ ไม่ใส่แต่ว่าจะใส่เท่า ปลายเล็บดีกว่า ยังไงก็พลาดอ่ะ ปกติอ่ะกากหมูนี่มันมีรสชาติอยู่แล้วเนาะ ใส่เกลือไปปุ๊บนี่พลาดเลย อืม ใส่ ปลายเล็บแล้วกัน นะ แป๊บนึง จะใส่แล้วนะ มองเห็นไหม ไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นคือใส่น้อยมาก แค่นี้พอแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะขม ขณะที่มันร้อนๆนะตักออกทันทีนะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันมาก มันหมูมันจะมีหลายส่วนนะ แต่อันนี้ ปาริดา บอก คนขายหมูว่าเอาเอาส่วนมันแข็ง เพราะว่าเราจะกินกากหมู เนาะ อุ้ย แป๊บเดียวหมดอะเนี่ย อย่าอย่าให้กินนะ ถ้าลงมือแล้วล่ะ ถ้ามันเย็นแล้วเนี่ย กินไปกินมาหมดเลย หมดอย่างรวดเร็ว อ่ะ ดูกันพอสมควร รอให้มันเย็นก่อน มันร้อนนานนะคะ เกือบกินได้แล้วค่ะ อากาศก็เย็นๆนะคะ กินกินดีกำลังกินข้าวอยู่จ้ะ เดี๋ยวกินเลย นี่ข้าวเลย ใส่เกลือเท่าปลายปลายเล็บอ่ะเออ พอดีเลย เผลอไม่ได้นะ เค็มอืม อืม ยามียามีอ่ะ